เป็น เสียงที่จะ เผยแผ่ณต่อไปนี้เป็นเสียง ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธปาพจนบดี ซึ่งเป็น ขัดการขัดตำนาน ภาษามคธ และภาษาไทย ซึ่งท่านได้กล่าวได้บอก อย่างละเอียด ทั้งวิธี ทั้งการออกเสียง ทุกอย่าง ถือเป็นโอกาสและเป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์ต่อ เราและท่านทั้งหลาย ขอให้ท่าน รับฟังได้ณบัดนี้
พระครูสุนทรธรรมวงศ์ต้องการฟัง ขัดตำนานภาษามคธและภาษาไทย จึง ปรารถนาดีเพื่อ เป็นตัวอย่าง แต่ก็ไม่ใช่เพื่อ โอ้อวดตัวว่า จะดีเสมอไปเพียงแต่สามารถอยู่เท่าไร ก็ทำตามความสามารถแห่งตน สมันตาจักวาเรสุ อัตรังกตันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราจัตตา สุนันตุสัก โม คันดัง รักเง กาเมจรูเป ยิริสิขตะเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเต จกาเม ตรุณกหะเน เกหะวัตุมยิเกเต ภุมมาจายันตุเดวาจรัตละวิสเม ยกะงันทัพมนางา ติตันตาสันติเก ยัง มุนิวระวจนังสาธโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดัน ตา ธรรมัสสวนกาโลถ้าสวดขัดตามบ้านเขาก็ใช้ซ้ำๆกันอย่างนี้สามครั้ง แต่ถ้าเป็นการสวดมนต์ในอุโบสถหรือพระอุโบสถ ซึ่งมีพุทธปฏิมาเป็นประธานเหมือนกับ เราได้อยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคซึ่งมีพระพุทธปฏิมา เป็นองค์เปรียบ เพราะฉะนั้นในสำนักที่ดีๆเอ่อเช่นสำนักวัดโสมนัสวิหารวราชบพิตร ซึ่งเนื่องมาจากวัดโสมนัสวิหารในสมัย สมเด็จพระวรรณรัตน์ทัพ ซึ่งพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรและสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ ท่านเป็นผู้ย้ายวัดมาจึงนำขนบธรรมเนียมเหล่านี้มาใช้เป็นระเบียบที่วัดราชบพิตรและสืบมาจนถึงบัดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสวดมนต์ในบวชในในอุโบสถหรือพระอุโบสถ หรือเจ้าภาพที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือพระทำกัน ท่านใช้ ธรรมสวนกาโลแทนว่าอย่างนี้ บุทธาดัสนกาโล อายัมภดันตา ธรรมสวนกาโล อายัมภดันตา สังฆปริยุปาสนกาโล อายัมภดัน ตา แปลว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าคือนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าหมายถึงพระประธาน เวลานี้เป็นเวลาที่ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เวลานี้เป็นเวลาที่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า หรือหรือพระสงฆ์ พุทธทัศนกาโลอยัมมดันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมมดันตาสังฆปริยุปาสนกาโลอยัมปดันตานี่อย่างนี้แต่ไม่ค่อยจะมีที่ใช้และมักเราจะไม่ได้ยินได้ฟังกันนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะทำให้ดูเป็นบางครั้งบางคราว อันนี้ถ้าไปเป็นภาษาไทยให้ขัด ว่าอย่างนี้ เฮริตวานเมตังสเมตา ภะทัน ตา อวิคิตจิตตา ปริตังภะนัน ตุ สัพเพ กาเมจรูเป กิริสิขตะเต จันตลิเค วิมา เน ทีเประเทยคาเมตรุณกะเนเคหวัตุมิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาจระตละวิสเม ยะขะคันทัปปนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวระวจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกา โล ยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล ยัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล ยัมภทัน ตา จากสำหรับเสียงอย่าให้ดังถึงใช้เสียงเพดานใช้เสียงคอท้วมๆดังนี้ก็ได้ เภริตวานเมตังสเมตาภทาน ตา อวิคิเตจิตตา ปริตังภนัน ตุ ลักขิ ลักขิ กาเมจรูเป กิริสิขตะเต จันตลิเค วิมา เน ทีเประเท ยคาเมตรุณกะเนเคหวัตุมิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาจระตละวิสเม ยะขคันทัปปนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวระวัจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกา โลยัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล ยัมภทัน ต Dhamma Sukklum อะยัมภะทัน ตา ข้อสำคัญคือให้ชัด อักขระฐานกร อย่างตุต้องตุ ไม่ใช่ตู มันเป็นตูแบบไม่ใช่ตุต้องตุ เน ไง เอซะก่อนหรืออาซะก่อนแล้วค่อยเอื้อนเป็นเม็ดหรือลูกคอ ลูกคอให้มันเป็นเองอย่าไปทำอะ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 นี่เป็นบางคนมันแกล้งทำไปให้มันเป็นของมันเองโดยอาศัยลูกกระเดือกที่ ดิ้นหรือ กลิ้ง ที่เรียกว่าเม็ด อันนี้ต้องเกี่ยวกับหัด อักขระฐานกรชัดเจนจังหวะจับโคนวรรคตอนอย่าให้ถี่ให้เร็วให้ช้า ภาษามคธก็เหมือนกันต้องการให้ชัดเจนถูกอักขระฐานกร ไว้ก็ใช้ได้ อย่างที่ขัดมาให้ฟังแล้ว